สวัสดีครับผมวันนี้ผมเต้พระแก้วเอ็กซ์เพิร์ตนะครับแอดมินกลุ่มเหรียญพระแก้วมรกตปี สองสี่เจ็ดห้า นะครับมีความรู้เกี่ยวกับเหรียญพระแก้วมรกตปี สองสี่เจ็ดห้า มาแชร์มาแบ่งปันความรู้กันนะครับ คลิปนี้จะนำเหรียญพระแก้วมรกตเนื้ออัลปาก้านะครับบล็อกฮั้งเตียนเซ้งนะครับฮั้งเตียนเซ้งเนี่ยเป็นเนื้ออัลปาก้าที่มีสิบกว่าบล็อกนะครับมีหลากหลายพิมพ์ให้เลือกให้เช่าซื้อเช่าหาบูชานะครับมีประมาณสิบกว่าพิมพ์นะครับฮั้งเตียนเซ้งแล้วก็เป็นบล็อกที่ มีเงินผสมมาในผิวเหรียญนะครับเป็นบล็อกที่ เนื้อที่สามารถแทนเนื้อเงินได้นะครับเป็นผิวสวยนะครับเหรียญนี้บล็อกนี้พิมพ์นี้นะครับ มีประมาณสิบกว่าพิมพ์แต่พิมพ์ที่ผมจะมานำคลิปในคลิปนี้ที่มานำเสนอนะครับเป็นพิมพ์ลึกนะครับพิมพ์ลึกพิมพ์ลึกที่สุดในสิบกว่าพิมพ์นั้นนะครับก็เดี๋ยวมาแชร์มาแบ่งปันความรู้กันแล้วกันนะครับ มาดูกันที่เหรียญนะครับ เป็นพิมพ์ลึกนะครับเหรียญที่ผมเอามาแชร์ในคลิปนี้แล้วฮะนะครับก็ นี่นะครับเป็นพิมพ์ลึกนะครับพิมพ์นี้จะพบเจอได้บ่อยในใน Google นะครับ อ๋อแสงปรับแสงนิดนึงนะครับ พิมพ์นี้จะเจอได้บ่อยใน Google นะครับ เป็นพิมพ์ลึกสุดนะครับนี่หน้าตาจะประมาณนี้นะครับเป็นพิมพ์ลึกที่สุดนะครับ ท็อปสุดนะครับพิมพ์นี้ท็อปสุดในห้างเตียนเซ้งนะครับ เนื้ออัลปาก้านะครับ เนื้ออัลปาก้านะครับ มีทั้งแบบไม่มีชื่อและมีชื่อนะครับมีทั้งแบบไม่มีชื่อและมีชื่อนะครับ ที่ไม่มีชื่อก็มีประมาณสิบกว่าบล็อกนะครับที่ไม่มีชื่อมีประมาณสิบกว่าบล็อกแต่เหรียญนี้มีชื่อเป็นห้างเตียนเซ้งนะครับห้างเตียนเซ้งด้านหลังนี่นะครับเป็นแบรนด์เนมของร้านทองนะครับร้านทองห้างเตียนเซ้ง ที่มีชื่อก็คือมีห้างเตียนเซ้งอย่างเดียวนะครับห้างเตียนเซ้งอย่างเดียวที่มีชื่อด้านหลังที่เป็นอัลปาก้านะครับ และห้างเตียนเซ้งนี่มีประมาณสิบกว่าบล็อกนะครับมีประมาณสิบกว่าบล็อกหมายถึงสิบกว่าหน้านะครับอันนี้ที่มานำเสนอก็เป็นหนึ่งในสิบกว่าบล็อกนั้นนะครับและเป็นพิมพ์ลึกที่สุดท็อปที่สุดในห้างเตียนเซ้งนะครับอ่ะมาเริ่มดูกันเลยแล้วกันนะครับดูโดยรวมของเหรียญนะครับ โอเวอร์วิวของเหรียญโดยรวมของเหรียญนะครับขอบตัดนะครับ ขอบตัดเหรียญจะเรียบๆแบบนี้นะครับ ขอบตัดเหรียญจะเรียบๆแบบอ่าไม่ใช่เรียบนะครับขอบตัดเหรียญ จะคมๆแบบนี้นะครับด้านหน้าจะคมๆแบบนี้นะครับคมๆแบบนี้เลยนะครับเป็นการอัดปั๊มพิมพ์แบบกระบอกนะครับอัดปั๊มพิมพ์แบบกระบอก อัดจากด้านหลังมาด้านหน้านะครับด้านหลังจะเรียบๆนะครับด้านหลังจะเรียบๆที่ขอบนะครับด้านหน้าจะคมๆเป็นการอัดปั๊มพิมพ์จากด้านหลังมาด้านหน้านะครับอ่ะนี่คือจุดจ่ายตังค์ได้นะครับ ได้เลยประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในการอ่าไว้ตัดสินใจในการจับเช่าซื้อนะครับเป็นการแชร์ความรู้กันแล้วกันนะครับ อ่าไปดูที่ อ่านะครับไปดูที่พระเกศานะครับปลายพระเกศาประมาณนี้นะครับ บล็อกนี้เป็นบล็อกลึกสุดท็อปที่สุดนะครับเป็นบล็อกที่มีคอขีดนะครับคอจะมีเส้นขีดด้วยไปดูที่ปลายพระเกศาก่อนแล้วกันนะครับ ปลายพระเกศาประมาณนี้นะครับ นี่จำไว้นะครับประมาณนี้ นะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้าชุบนิกเกิลนะครับเนื้ออัลปาก้าชุบนิกเกิล ในนิกเกิลเนี่ยจะผสมเงินมานะครับอย่างบางเหรียญนะครับบางเหรียญจะเป็นผิวดำเลยนะครับ ผิวดำๆมาเลยก็คือมีค่าของโลหะเงินผสมมานะครับไปดูนะครับปลายพระเกศานะครับไล่ลงมาพระศกนะครับดวงตาพระเนตร นี่นะครับเทคโนโลยีสองสี่เจ็ดห้านะครับลึกมาได้ขนาดนี้นะครับไม่รู้ทำมาได้ยังไงนะครับการออกแบบนะครับ นี่คืองานออกแบบแกะพิมพ์ ลายระดับล้านทองห้างเตี้ยนเซ้งนะครับนี่นะครับดอกไม้คมชัดลึกนะครับโดยรวมของเหรียญนะครับจะมีฉับพลันรังสีนะครับแล้วก็ดอกไม้ล้อมรอบนะครับ องค์พระแก้วนั่งนะครับนั่งอยู่บนฐานบัวนะครับสร้อยพระทิพย์อย่างนี้นะครับ น่านะครับ ปลายพระเกศาประมาณนี้นะครับดวงตาลึกๆนะครับจมูกโด่งๆแบบนี้นะครับหนาเป็นชั้นเป็นมิติอย่างนี้นะครับ ที่คอนะครับที่คอมีเส้นขีดแบบนี้นะครับ เส้นขีดแบบนี้นะครับผมจะโฟกัสให้ดูนะครับ นี่เส้นขีดๆอย่างนี้ใต้ใต้ ใต้หูลงมานะครับอันนี้คือ ท็อปสุดนะครับบล็อกนี้นะครับลึกสุดชัดสุดนะครับ ผิวเหรียญเรียบตึงแบบนี้นะครับผิวเหรียญเรียบตึงๆแบบนี้ไม่เป็นหลุมเป็นคลื่นนะครับนี่นะครับมีกระแสนะครับเป็นเส้นๆวิ่งออกข้างอย่างนี้นะครับเรียบตึงอย่างนี้ครับ เหรียญแท้ดูง่ายอย่างนี้นะครับนี่คือเบสิกเหรียญแท้นะครับ จะดูง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมปรับแสงนิดนึงแล้วกันนะครับ นี่นะครับ ตึงข้างๆออกเหรียญอย่างนี้นะครับ ฐานนะครับหนาคมชัดลึกอย่างนี้นะครับฐานฐานองค์พระนะครับ อ่านี่นะครับ นี่นะครับฐานหนาๆชัดๆแบบนี้นะครับสร้อยพระทิพย์ชัดแบบนี้นะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญที่เป็นนิกเกิลเคลือบนะครับจะสะท้อนแสงหน่อยนะครับ นี่นะครับฐานจะชัดแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับ ฐานชัดแบบนี้นะครับ นี่นะครับดอกไม้คมชัดแบบนี้นะครับจุดจ่ายตังค์นะครับจุดจ่ายตังค์ง่ายๆนะครับดูองค์พระเหรียญเหรียญพิมพ์นี้นะครับ ถ้าเก็บได้เก็บนะครับตัวนี้ยังไม่เจอเก๊นะครับตอนนี้ยังไม่เจอเก๊นะครับยังไม่เจอเก๊พิมพ์นี้นะฮั้งเตี้ยนเซ้งนะครับ จะเจอแต่ว่าไปใส่ตัวหนังสือด้านหลังว่าเป็นเจนีวานะครับตอนนั้นเก๊นะครับ หน้าแบบนี้แล้วไปใส่นะครับ อ่าดูขอบตัดเหรียญนะครับขอบตัดเรียบแบบนี้นะครับขอบตัดจะเรียบแบบนี้นะครับ นี่คือขอบตัดนะครับเป็นอัดแบบกระบอกนะครับเรียบๆแบบนี้นะครับ ด้านหลังนะครับเป็นยันอริยมรรคมีองค์แปดนะครับด้านหลังเป็นยันอริยมรรคมีองค์แปดเป็นจักรๆแบบนี้นะครับ สะท้อนแสงมากนะครับผิวเหรียญนี้สวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเหรียญนี้นะครับ ไปดูกันที่ยันนะครับยันอริยมรรคมีองค์แปดนะครับศีลสมาธิปัญญาย่ออยู่ในนี้นะครับมรรคมีองค์แปดนะครับ ที่สุดของยันนะครับที่ ที่จะบอกว่าห้างเตียนเซ้งนะครับปั๊มชื่ออยู่ด้านหลังนี้ครับเป็นแบรนด์เนมของร้านทองห้างเตียนเซ้งนะครับห้างเตียนเซ้งคือร้านทองนะครับร้านทองในสมัยนั้นนะครับทำเหรียญมาเข้าพิธีร่วมกันนะครับ นี่ห้างเตียนเซ้งมีสิบกว่าพิมพ์นะมีสิบกว่าพิมพ์นะครับบางพิมพ์จะเป็นลายเซ็นนะครับบางพิมพ์จะเป็นลายเซ็นแต่อันนี้จะ ปั๊มแบรนด์เป็นชื่อร้านมาเลยนะครับห้างเตียนเซ้ง เดี๋ยวผมโฟกัสให้ทีนะครับ อันนี้นะครับห้างเตียนเซ้งชัดๆแบบนี้นะครับนี่คือห้างเตียนเซ้งร้านทองนะครับ นี่ยันยันก็ชมคมชัดลึกแบบนี้นะครับเหรียญนี้ไม่ผ่านการใช้งานมานะครับ อาจจะดูไม่ค่อยชัดนะครับเพราะว่าเกิดการสะท้อนแสงนะครับเหรียญจริงๆสวยมากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเหรียญพิมพ์นี้นะครับเหรียญพิมพ์นี้บล็อคฮั้งเตี้ยนเซ้งพิมพ์ลึกสุดท็อปสุดนะครับเหรียญ เหรียญนี้นะครับ พิมพ์นี้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับที่ติดตามคลิปกันมานะครับขอบคุณที่ติดตามคลิปกันมาก็ผมส่วนตัวผมเองเต้พระแก้วเอ็กซ์เพิร์ทแอดมินกลุ่มเหรียญพระแก้วมรกตปีสองสี่เจ็ดห้านะครับก็ไปติดตามเพจกันได้นะครับ ศึกษาหาความรู้กันเพิ่มเติมได้ผมก็มีความรู้มาแชร์กันเรื่อยๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับที่ติดตามกันมาขอบคุณครับสวัสดีครับ